อ๋อ มาสเตอร์ ผมอ่านเป็นมาสรูมแล้ว นี่ สองมินิท ใช่ปะ I got the state of feeling มันมันเหนียวเหนียวเหนียวย้ำย้ำมาดูกันว่าสองมินิทก็คืออีกสองนาทีมีอะไรเกิดขึ้น ผมจะยืนคอยพี่เขาตรงนี้นะ กิฟ เอ่อ อะไรไม่รู้ กิฟเอานี่ไงเฮ้ยอยู่นะเกตโกโจกระโดดสูงนะผมจะให้อีกทีให้ดู อืมเดี๋ยวอืมอ่านชื่อก่อนจำไว้ผมไปศึกษามาแป๊บนึง อือหือ อาณาเขตโกโจหายไปแล้ว สุดยอดนะครับ อีก ยี่สิบห้า นาที Hello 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 แอดมินเป็นอะไร แอดมินเหงาแน่เลยวันนี้ Hello แล้ว Hello เยอะเลย แอดมินถามแบบ ลอน ไม่ใช่น่าจะไม่น่าจะใช่ลอน คอมเมนต์เดอะ
ใครบอกญี่ปุ่นวะ หน้าฝรั่งขนาดนั้น
ไม่มีใครอยากรู้เนาะอย่าบอกให้
โอ้ Roblox ค้างน้องๆเอ้ย Roblox ค้างไปแล้วดูดิไม่โหลดแล้วเนี่ย Grow a Garden เฮ้ย Sugar Apple แจก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ รีบอลซื้อเลยรีบอล
อะ แอดมินก็
ตัวเท่าไหร่ครับ
แอดมิน แอดมินเรา เจอ
เฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้โหเต้นอีกแล้วต้องเต้นอีกแล้วสินะ
เดี๋ยว เข็ดคอเข็ดคอ เข็ดคอว่ะ ทำไงอ่ะ
มีแต่คนพิมพ์ไม่จริงอ่ะ แล้วผมก็โดนหลอก
เอา
ใช่ไหม ระวังให้ดีนะครับ อ่านคอมเมนต์ ต้องตั้งสติอ่ะ เขาชอบหลอกกัน
กลัวกลัว
อีกสิบห้านาที อัปเดต
เย
อันนี้คือ big update ปะ
้ สิบห้านาทีอัปเด
มีใครรู้บ้าง
ต
มีอะไรเข้ามาบ้างขอ spoil หน่อย
เร็วห้านาที ห้าก่อน ห้านาที ไอ้ยี่สิบวินนี้ ไป วีอ่ะ
อัปเดตปะ เพื่อแอปรูปดีต่อใจ อัปเดตใหญ่ครับ มีไข่มาใหม่ ตรงกลางจะเป็นทะเลทราย อัปเดตซัมเมอร์
บังกันเม็ด
มันจะมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ จะมีเกาะเข้ามาใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่ค่ะ รีบอลนะครับรีบอลเล่นเอ่ออะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับ จะบอกว่าพี่เป็นคนชอบเล่นเกมปลูกผักมากเลยเว้ยแต่ลูกพี่ใช้ตัวหนึ่งนะแบบเก็บไว้ใช้ อ่า butterfly นะครับผีเสื้อ
อะไรขายอ่ะ
นอกนั้นก็ไม่ค่อยได้ใช้ตัวอื่นแล้วนะ
มัดรูมมัดรูม
นอกจาก Moon Cat เนี่ยเอาไว้ทำผลไม้ใหญ่
มัดรูมมัดรูม
มีเม่นด้วย
แล้วขายสองครั้งด้วยนะ
ตกหรือเปล่า
แล้วพริกขายด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ไม่มีเม่นแดงเหรอเนี่ย
เอ้า
โอ้ยเห็ดขาย เห็ดขายเห็ดขายพริกขาย เห็ดขายพริกขายครับ
น้อยจัดอะขายสามอัน
เริ่มแจกแล้วเริ่มแจกแล้วทำไมแจกสามต้นน่ะ หรือว่า โอ้โกโก้ก็ขายคือครั้งที่แล้วที่เขาแจกมันเป็นของที่ใช้คราฟทั้งนั้นเลยนะครับที่เขาแจกมาแสดงว่า
อีเฟมิทาโก มามีไฟเอ้า
อยากให้เราได้คราฟของไง
หลุดอะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บหลุดขอตัดไปช่วงเข้าก่อน
ความฝันด้วยฟ้าผ่า ฟ้าผ่าครับ ผ่า ฟ้าผ่า เขาบอกว่าอัปเดตปีศาจสามารถต้นไม้ได้ครับ เราก็ เรา กลายเป็นเมล็ดได้อะ
ที่เขาบอกมันบอกว่าอัปเดตใหม่นี้ เฮ้ยพี่ดอก
น้องเคยฟังนิทานเรื่องนี้มาเด็กเลี้ยงแกะ พอน้องโกหกบ่อยๆพี่ก็เริ่มแบบไม่เชื่อใจไม่สิ้นสุดจริงๆอ่ะ สมองของเราตอนนี้หยุดนิ่งไปหมด
สายล่อ
สายล่อฟ้าหายไปไหน Easter egg in this event ใช่หรอ และนี่คือสภาพอากาศใหม่นะครับ Space Travel บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้พืชโตเร็วขึ้น คือพืชโตเร็วขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสเล็กน้อยที่ผลไม้จะ ติดสถานะ Galactic ส่วนเราติดบ้างไหม Galactic มีสัก มีสักลูกไหม มี Galactic ไหมในสวนเรา มีปะวะ Galactic Galactic มีปะ โอ้ ขอให้ไอเนี่ยขอให้ไอลูกใหญ่ติด galactic ได้ปะ
หายไปแล้ว
พี่อยากรวยอ่ะ พี่ไผ่ขายไปซื้อเร็วโอ้โหต้องรีบแล้วของดีๆแบบนี้
ต้องรีบแล้วไผ่ไผ่ขายไผ่ขาย
ทันไหมเนี่ย ไม่ทันนี่เสียดายแย่เลยขอบคุณมากนะครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอเคซื้อแล้วครับ
เสียดายแย่เลยโอ้ถ้าเขาไม่บอกนะ สำคัญแล้ว รู้สึกว่านี้ใช้เงินได้สิ้นเปลืองจัดเลย เอ๊ะว่าไหม ดูดิ อีกสองนาทีจะเปลี่ยนแล้ว เฮ้ย เพลงมาเหรอไม่บอกเราเลยอะ ยังดีเจ ซอมบี้ อุ้ย ดีเจคนใหม่นะครับผม
มันเคยขึ้นมา เก็บกับตัวมาที่
แป๊บแป๊บแป๊บ เย้
รอลุ้นกันอยู่ด้วยนะครับ เจอกันทุกวันเสาร์เลย เฮ้ย คนเล่นยี่สิบล้านแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ตื่นเต้นทุกอัปเดต
เก็บ
ยังยังดิโอ้โหโกหกนี่หว่า
ทั้ง เบอร์
หรือแปลไม่ถูกเองวะเราต้องกด reset ก่อนปะ
ขึ้นไปนะ ไปทิ้งให้มาที่ที่ขาไปเวกันไปเถอะ ตรงที่
โอ้สิบเก้าจุดหนึ่ง
ขาไปเวกันลงไปดีให้อย่าเข้าไปเทเทข้างนะ
โอเค เราใกล้ยี่สิบล้านแล้วนะครับเขาบอก
เรื่องมือเยอะ
ขอท่าเต้นหน่อยครับพี่ไม่ได้มีท่าเต้นอะไรพี่กด
ลงไปทิ้งไปบ้าน
slash e แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ dance ครับแล้วมันก็เต้นท่านี้เอง
ลงไปกันนะ ที่อย่าไปเทเทข้าง
ยี่สิบล้านจริงครับใช่เหรอ
ถ้าจะไม่ทิ้งก็มันห้องอยู่ได้
ถ้าหากมีคนเล่นยี่สิบล้านเขาแจก Ember Lily สิบอัน สี่สิบวิ มาแล้วอัปเดตอัปเดตอัปเดต โห เอาตรงนะเว้ยพี่รู้จักเพื่อนหลายๆคนที่แบบ โตแล้วแล้วเขามาติดแบบนี้กันนะครับ คนบอกว่าเขาจะนอนเล่นเฉพาะตอนทำงาน พอไม่เห็นมันก็เล่นด้วยนะดีกว่าไปรับไป
ข้าวว้าวว้าววิ่ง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  เอา เฮ้ยมีอะไรขายมา นี่ นี่ เฮ้ยเบื่อจริงๆเลย แอดมินมา แอดมินเดินได้ซัมเมอร์อ้าวเด็กซัมเมอร์ ใจอะไรออฟ ปิดร้าน
แซมที่ on holiday อะฮะ
อ่าเป็นสถานพักร้อนซัมเมอร์
ไอ้นี่ใครอะ ทอมเหรอ ทอม ทอมขายอะไร นี่อะไรเนี่ยกะหล่ำเหรอ <laughs> เฮ้ยทอมขายกะหล่ำซื้อ อ่ะแตงโมยังอยู่ green apple นะมาแทนแอปเปิลใช่ไหม อะโวคาโด banana อ้าว banana กลับมา อ่ะฮะสับปะรดกลับมา เมื่อก่อนมันอยู่ใน fruit pack นะครับ fruit pack จาก quest รายวัน กีวีมาซื้อไว้ก่อน bell pepper อันนี้น่าจะเป็นพริกหยวกนะครับ แล้วก็ พริก prickly pear
อันนี้ยังอยู่
มันคือรูปอะไรวะ pear เหรอ
ใหม่
โหชื่อเมล็ดพันธุ์เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆความรู้เริ่มไม่พอ
ใหม่ ใหม่
อ้าวแต่ sugar apple ยังอยู่เว้ย
ใหม่ ใหม่
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
บานาน่ากลับมาขายปะ
แล้วก็ นี่คือเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับ แล้วก็น้องผึ้งอีเวนต์ผึ้งยังอยู่ โอเคเดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละอย่างไม่ตื่นเต้นมากเลยวะ ตรงนี้อะไรอ่ะ Summer Harvest Event อ๋ออีเวนต์ Summer เก็บเกี่ยวฤดูกาลหน้าร้อน อะไรแบบนั้นใช่ไหมอีกเจ็ดนาที
เฮ้ยข้างบนมีอะไรลอยหมุนด้วย
อ๋อนี่มันเหมือน Stardew ปะ Stardew ปะเนี่ย
ตาดิว
คือเผื่อใครไม่เคยเล่นนะครับมันจะมีเทศกาลแบบว่าให้เราเอาผลผลิต ของฤดูกาลนั้นอ่ะมาใส่
เปิ้ลแอปเปิ้ลให้นั่งขาย
อันนี้นะครับแล้วก็จะได้คะแนนประมาณนั้นอ่ะเฮ้ย
อืม นี่เขาบอกว่าเออ
sugar apple ขาย
แอปเปิ้ลให้แอปเปิ้ลนั่งขาย
<laughs>
ก็ไม่ได้ นี่อะไรนะ อ่าซัมเมอร์น่าจะอยู่ติดตลอดทั้ง
ไม่เก็บไว้ครับ เฮ้ sugar apple ครับ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยผลไม้ ตอนนี้พี่กำลังสนใจอันนี้อยู่อ่ะ อ๋อ โอเค เอาผลไม้คือเอาผลผลิตหน้าร้อนมาใส่ รถตรงนี้นะครับ
ผลผลิตหน้าร้อนนะครับมาใส่ตรงนี้
แล้วก็ โอเค sugar apple เป็น ผลผลิตหน้าร้อนไหม เป็นใช่ไหม ถ้าเป็นแล้วก็ต้องใส่ได้ เฮ้ยใส่ได้ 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 โอ้โห สนุกแน่ เพราะว่าเราได้ sugar apple มาเยอะนะครับ สายฟรีถูกใจสิ่งนี้อ่ะ
มา
พระเจ้า โอ้พระเจ้า โอ้โห แปดสิบเอ็ดคะแนนแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาคะแนนมาแลกใช่ปะถ้าเข้าใจไม่ผิด หรือเปล่า เราต้องใส่ก่อนที่จะครบห้านาทีไปไปเก็บมาก่อนเก็บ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  พี่ครับผมตื่นเต้นมากครับพี่พี่พี่เออพี่รู้แล้วครับน้องอย่าฝัดนะครับอย่าสแปมนะ น้องโดนแบนนะครับพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนน้องแหละ พี่ก็น้ำลายยืดเหมือนน้องแหละครับ พี่ยังแลกน้ำผึ้งได้อยู่ เออเมื่อกี้พี่ไม่ได้สังเกตเลยนะน้ำผึ้งยังอยู่เหรอ ไม่เห็นเลยนะ อ๋ออยู่ตรงนู้นน้ำผึ้งมาอยู่ตรงนู้นแทนอ๋อเขาถึงขยับร้านใช่ไหม เฮ้ยแต่อีกห้านาทีโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูนะเราจะต้องรีบเก็บของใส่รถนะครับ ให้เอาผลผลิตหน้าร้อน มาใส่อ๋อแล้วครับของตรงนี้ออโต้ครับโอเคยังอยู่ น้ำผึ้งยังอยู่โอเค Redirect Sunbeam สิบครั้ง ก่อนที่จะถูกทำลาย เพื่อ แสดงว่ามี
สงสัยมาก
mutate ใหม่ Sunbeam ใช่ปะ น่าจะเป็น Sunlit หรือเปล่า
อืม
อืม
เอ้ยแก้วมังกรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
โอเคครับ สุดยอดเลย
มันมีคนหาได้เหมือนเดิมนะ
พี่แซมไปพี่ทอมมาแทนในร้านค้ามีโอ้โห Exotic Summer Seed Pack มาแล้วสินะ มีอะไรบ้างล่ะ แครอทม่วงเหรอ ลูกแพรแคนตาลูป อันนี้ดอกอะไรเนี่ย Rosy Delight แล้วก็ดอกหูช้าง Elephant Ear โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี summer pack แต่งสวนใหม่ธีม summer หน้าร้อนมันมีสระว่ายน้ำด้วย อุ้ยต้องจัดว่ะพี่แพ้อะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยมันดูสดใสอะนะ มีอย่างอื่นไหมล่ะมีแค่นี้ พี่ผมมียูทูบทำไงง่ายมากเลยครับน้องแค่เอาผลไม้ที่เป็น ฤ ฤดูกาลนี้อ่ะก็คือของหน้าร้อนเนี่ยเอามาใส่ครับ
ง่าย
ยกตัวอย่างเช่น ลูก้าแอปเปิลนะไม่เก็บมาใส่ ปูเมลอนนี่ไม่น่าใช่ปะ แล้วก็มีกล้วยด้วยนะครับกล้วย เฮ้ยนี่ไงลองปลูกของใหม่เลยแล้วกันกะหล่ำ กับกีวีนะครับหากะหล่ำก่อน
จะอ่านไม่ผิด เขียนว่าอะไร
กะหล่ำ ปึ๊บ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  โอ้โตชัด
เป็นตัวอธิบายมากกว่า และสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวไปเล่น กิจกรรมก่อนนะ บ๊ายบาย
바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 날 그는 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能让你的心一直松？思念已不起后果，我只能暗中摸索，别走进爱情避难所，装进我心窝。Baby you，让爱在朦胧，跟着心跳又想触碰到你。